สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ M Report Channel วงในอุตสาหกรรมครับผม ในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมานี้ บริษัทญี่ปุ่นขยายการลงทุนไปยังประเทศต่างๆทั่วโลก จนธุรกิจญี่ปุ่นเติบโต แข็งแรง ผลักดันให้ประเทศญี่ปุ่นขึ้นมาเป็นหนึ่งในประเทศชั้นนำ แต่ปัจจุบันผู้ผลิตญี่ปุ่นกำลังเบนเข็ม กลับเข้าไปลงทุนในประเทศ เกิดอะไรขึ้นกับนักลงทุนญี่ปุ่นมาฟังกันครับ จากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ที่ทำให้ supply chain หยุดชะงัก ญี่ปุ่นเกิดการขาดแคลนเครื่องมือแพทย์ที่สำคัญ เช่น หน้ากาก เครื่องช่วยหายใจ ชุดป้องกันเชื้อโรค รวมถึงสินค้าที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศ เช่น ชิ้นส่วนยานยนต์ อิเล็กทรอนิกส์ และอื่นๆ ทางกระทรวงเศรษฐกิจ การค้า และอุตสาหกรรมของญี่ปุ่น หรือเมติ จึงได้ออกโครงการส่งเสริมการลงทุนภายในประเทศสำหรับ supply chain ปี สองพันยี่สิบ เพื่อส่งเสริมโครงสร้างการผลิตในประเทศ ลดการพึ่งพาต่างชาติ และเพิ่มความแข็งแกร่งในสภาวะฉุกเฉินให้ดียิ่งขึ้น โครงการนี้ทุ่มงบประมาณถึง สองพันสองร้อย ล้านดอลลาร์ สนับสนุนค่าใช้จ่ายในการขนย้าย ค่าลงทุนเครื่องจักร เพื่อสนับสนุนการถอนฐานการผลิตออกจากประเทศที่กำหนด เช่น จีน และย้ายกลับเข้าสู่ประเทศญี่ปุ่น และเมื่อเกิดสงครามรัสเซียยูเครน ก็ยิ่งเป็นการซ้ำเติมปัญหา supply chain ที่หยุดชะงักให้รุนแรงยิ่งขึ้น ส่งผลให้หลายเรื่องตามมา ทั้งการระอุขึ้นของสงครามการค้าจีนสหรัฐ ค่าขนส่ง ค่าน้ำมัน และวัตถุดิบที่มีราคาแพง จนกระทบกับค่าเงินเยนที่อ่อนตัวต่ำสุดรอบ ยี่สิบ ปีในเดือนเมษายนที่ผ่านมา ทำให้โครงการย้ายฐานการผลิตกลับคืนสู่ประเทศมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้น เพราะนอกจากเป็นการสร้างความมั่นคงแล้ว ยังเป็นการลดความเสี่ยงที่อาจเกิดจากความขัดแย้งทางการเมืองระหว่างประเทศอีกด้วย อย่างไรก็ตาม หากเป็นธุรกิจที่มีฐานการผลิตจำนวนมาก การย้ายฐานการผลิตก็ต้องใช้เวลาและเงินลงทุนสูง และอาจนำมาซึ่งการสูญเสียขีดความสามารถในการแข่งขันด้านราคาสินค้าได้ ทำให้การสร้างสมดุลระหว่างการผลิตในประเทศและนอกประเทศ กลายเป็นโจทย์สำคัญของญี่ปุ่น ปัจจุบันมีหลายบริษัทที่หันมาขยายการลงทุนในประเทศ เช่น ซูบารุ ตัดสินใจสร้างโรงงานรถยนต์ไฟฟ้าที่เมืองโออิซุมิ ซึ่งเป็นการสร้างโรงงานใหม่ในญี่ปุ่นครั้งแรกในรอบเกือบ หกสิบ ปี ที ดี เค ลงทุน เจ็ดพัน ล้านเยน สร้างโรงงานผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์แห่งใหม่ในญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกในรอบ เจ็ด ปี เอปสัน เพิ่มกำลังการผลิตสกาล่าโรบอทในญี่ปุ่น เพื่อลดความเสี่ยงจากสงครามการค้า เนื่องจากมีฐานการผลิตหลักอยู่ในจีน คงจะได้เห็นกันแล้วนะครับ ว่าทำไมบริษัทญี่ปุ่นถึงตัดสินใจเบนเข็ม กลับเข้ามาลงทุนในประเทศกันเพิ่มขึ้น ส่วนในอนาคต แนวโน้มนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป มารอชมกันครับสำหรับข่าวอุตสาหกรรมดีๆแบบนี้ สามารถติดตามได้ในคลิปถัดไป อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ